สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ FC ที่น่ารักนะครับวันนี้อยู่กับเซลล์นุกครับ โอ้ มีโอกาสนะครับ มาเยี่ยม น้องชายนะครับ งานว่างทอ 40 นะครับมื้อนี้ อยู่อำเภอเมือง30นะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้มาเยี่ยมพี่จ้อยครับเสียนาตีครับ มีคอนเทนต์พิเศษครับมาเยี่ยมลูกค้า นำมาหอนหมองเลย โอ้ คือขุดงามเป็นท่อรอบนี้ เห็นไหมไม่ได้ เห็นแล้วหัวหน้าเพิ่น
ไปเอารถไถ
บ่ ไปจ่อยบ่อยู่ อันนี้ หัวหน้างานเพิ่นบ่ จังเมียดครับนี่ จังเมียดได้
170
170เอา โอ้มื้อนี้วันผาสุกครับ FC เมื่ออยู่ไอ้ ฝนตกฝนตกอยู่บ่ครับ โอ้ฝนบ่ตกนะครับ มื้อนี้ ถือโอกาสนะครับ มาเยี่ยมน้องนะครับ เจ้า Kx033 ตู้แอร์นะครับ กับเสียนติ เพิ่นเปลี่ยนจาก 30 เป็น 40 นะ โอ้หุ่น FC หลายครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับเสีย โอ้สวัสดีครับพ่อ อาเถอะ กะโอ้วันนี้บ้านผู้ซอยตัวนี้ <laughs> รอแป๊บหนึ่งมื้อนี้อากาศดีหวังว่าฝนคือสิบ่เทลงมานะครับ FC ครับ มาเยี่ยมน้องชายครับ ตัวเก่ามัน30บ่ปะ เปลี่ยนเป็น40บ่ครับ
บ่ทันมี
บ่ไอ้ท่อไหม
บ่ทันมีท่อ
เอาบ่ตัวนั้นเหรอ
ตัวนั้นเพิ่นเอามาไว้หันทิ่มไว้หัน
โอ้อันนี้เส้นนี้ก็อีก
ทางไป
เส้นนี้ก็ตั้งหากกันบ่ครับ เอาครับ เดี๋ยวไปหาน้องกัน ดีครับเสีย เอา ดีครับ <laughs> เออดีครับสนใจก็นะครับ ตามเบอร์โทรเลยครับ สนใจว่าจ้างน้อง พานุพงศ์ก่อสร้างนะครับวันนี้ก็ จะเลือท่อเก่าออก วันนี้มาเฮ็ดคอนเทนต์รถขุดครับกับลูกค้า ถือโอกาสเยี่ยมไปในตัวเลยครับ มากับน้องสาว ครับผม การตลาดของครูปตาเจริญชัยเฮา 170 เมตรบ่พ่อ เพิ่นว่าประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้
โอ้เพิ่นได้งบประมาณมาครับงานวางท่อหลายครับช่วงนี้
สุดบ้านนายกมั้ง
อ๋อครับ
บ้านแม่นายก
น้องน่าจะใส่บุ๊งกี๋60นะครับเพราะว่า หน้ากว้างของไอ้คลองระบายมื้อนี้น่าจะประมาณ60เพราะว่าตัวเก่ามัน บุ๊งกี๋50นะครับ น้องเปลี่ยนบุ๊งกี๋ บรรยากาศสดๆครับเดี๋ยวช่วงนี้ก็ ให้น้องเขาสวิงบูมอาร์มนะครับ ขุด แล้วก็สะดวกสบายในการใช้งานนะครับสำหรับรถขุดน้อยเฮาเดี๋ยวสนุกสิลงไปเบิ่งกับอ้ายเพิ่น มันบ่เละคือจัง หม่องอื่นหรอกครับ นี่เสื้อสวยนะภานุพงศ์ก่อสร้าง มื้อนี้พาน้องนะครับการตลาดนะครับมาเฮ็ด EP พิเศษแล้วก็ขออนุญาตพาลูกค้านะครับมาเบิ่งงานวางท่อนำนะครับเนาะ
เรียบบ่
นกลงมา เยี่ยมนะครับแบบว่า ช่วงเข้าฤดูฝนนะครับ ก็ติดตามดูแลลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะครับเนาะ มาเบิ่งว่างานเพิ่นยังมีอย่างต่อเนื่องบ่นะครับ
เมาสวนนอกบอกคนละบ่ละเมา
มันมีของเก่าหรือ
เมา สวนนอกเลยเพิ่นเอา
แต่ตัวมีซื้อสาข้างมาไว้ สาข้างมาตัวนึง
เนี่ย
แม่น
ไม่ใช่ใจนั่นไม่ใช่ใจ ไม่ใช่ใจเฮ็ดให้นำเลย
ไม่ใช่ใจมีอยู่นี่มีดอกอยู่นี่เดี๋ยวมีจัดให้
ครับ 170 เมตรโครงการนี้ดี เป็นได้แม่
เพิ่นเฮ็ดให้ข้าเพิ่นเฮ็ด
เขางามบ่ปีนี้ม่วงเฮา
ว้ายอย่าสิเว้าหลายฝนบ่มี
<laughs> เป็นแต่ได้คือว่า
ฮอดปุ๋ยน่ะเห็น
เป็นแต่ได้ซื้อรถไถหลายบ่ปีนี้ <laughs> มื้อนี้ปีนี้ผู้จัดการเพิ่นว่าน้ำบ่ท่วมแต่ว่าก็น่าจะบ่ท่วมนะครับเพราะว่าพ่อกับแม่ว่าฝนบ่ได้เร่งคือแต่ก่อน แต่ว่าข้าวสิแพงแน่แม่เขาว่าปีนี้
แพงแล้ว
ข้าวสิแพงนะครับ
ซื้อมาไว้เพิ่นเฮ็ด
ตามที่ว่าเพิ่น ได้แจ้งมานะครับว่าข้าวสิแพงนะ
แพง
โอ้
หวัดดีครับ
สวัสดีครับนะครับ
ครับ
บ่ไปโรงเรียนบ่
คนกี้ของเที่ยว
โอ้บ่สบายนะครับ FC ตัวเล็กของเซลนุก โอ้มักแมคโคร เขาไปเบิ่งอยู่ในช่องพี่นกเด้อนะนี่ FC ตัวหน่อยนะตัวเล็กเข้าบอกว่าบ่สำบาย
มันสิได้
โอ้ระดับ เพิ่นว่าระดับขึ้นนะครับ นี่ครับติดตาม เทคแคร์นะครับ ใส่บุ๊งกี๋60นะน้องชายโอ้ โซนนี้ก็จะอำเภอเมือง30งานวางท่อจะหลายนะครับ อาจจะใส่รอบอยู่ประมาณ 1,900 บ่เกิน 2,000 บ่ฮู้ว่าพี่จ้อยไปไสนะครับตอนนี้ โอ้มันมีท่อเก่านะ มันมีท่อเก่าเป็นท่อ PVC นะ เพิ่นอาจสิได้เอาไปใส่อีกนะ ท่อประปาหมู่บ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เซลล์นุกนำด้วยครับเด้อพอดีช่วงนี้บ่ค่อยได้ พามาบุกหน้างานจริงของลูกค้านะเพราะว่าช่วงนี้กำลังเตรียมการส่งมอบรถ นะครับลูกค้าก็สอบถามโปรโมชั่นตัวดาวต่ำ 7% ครับฟรี3 เดือนเขามาหลายครับช่วงนี้ โดนๆเทื่อจังได้มีโอกาสมาเยี่ยมมาเฮ็ด EP พิเศษนะครับเนาะ ก็เลยพามาเบิ่งว่า ตัว 033นะครับเพิ่นใส่บุงกี้เปลี่ยนบุงกี้ตัว60แล้ว เพิ่นจะรับน้ำหนักอีกแม่ว่านาเต้60บ่ บุงกี้ไหมบ่เนี่ย60บ่70บ่นี่ ป้าดตัว นี่ครับเซี่ยวนุกมองด้วยตาเปล่าครับคำนวณผิดผมมาอยู่มัน อยากใหญ่เนี่ยอยู่นะครับใหญ่กว่าตัวของ ยูหาทั้ง65นะครับ ขอโทษขออภัย FC นะครับเพราะว่า บางเทื่อนี่นะครับการที่เฮามองเบิ่งมันเหมือนจะ60บ่แม่นครับ ใส่มุงกี้70ว่างทอนะครับแต่ว่าความลึกประมาณ50เซนได้50ถึงเกือบ60นะ เพราะว่าทางบุญมันเลึกแน่นะครับ เอา สุดยอดนะครับ มีหน้างานนี่นะครับที่เซี่ยวนกเห็นใส่ หน้ากว้าง มุงกี้ตัว70เซนนะ เพราะว่าส่วนมากเพิ่นก็ใส่มุงกี้เดิมครับ ตัว65นะครับของยูหา ฝากกำลังใจกับผู้รับเหมานะครับแล้วก็ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนำนะครับเด้อกับงานรับเหมาช่วงหน้าฝนนี่ครับขอให้ผ่านฉลุยไปด้วยดีนะครับมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งเจ้า033สวิงบูมอาร์มใส่บุงกี70นะครับในงานขุดวางทอ ประมาณเกือบ200เมตรนะครับส่วนนี้จะงานวางทอเกือบทุกหมู่บ้านนะครับงบประมาณออกมาแล้ว ก็เลยพามาเบิ่งกันนะครับว่ารถ3ตันเฮาก็จะอยู่ในงานวางทอนะครับทอ40ทอ60ทอ30นะครับ บ่ได้มาเยี่ยมน้องโดนแล้วนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่ อยู่แดนไกลนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้คือเก่านะครับดูแลด้วยความจริงจังจริงใจให้บริการคือเก่าครับ เอาพอหอมปากหอมคอนะครับเนาะ FC ครับมื้อนี้ ดินก็บ่ถือว่าน้ำบ่ค่อยอันนั้นปานใดครับเพราะว่าดินก็ถือว่าดินงามนะ บ่ลมนะครับ โซนนี้ บางหม่องนี่ครับโอ้เละตุ้มเปนะ สำหรับ EP นี้ก็ ฝากกำลังใจให้นกน้ำนะครับเด้อ EP ต่อไปนกสีผ้าไปเบิ่งหน้างานแบบใดนะครับก็มาคอยติดตามฝากเป็นกำลังใจให้นกน้ำนะครับ งานนี้มันก็เป็นงานที่3ตันรู้จักกันดีนะครับกับงานขุด footing งาน clearing ทั่วไปเมื่อวานเสียดายอยู่ครับบ่ได้ไปเยี่ยมเสี่ยเทเสี่ยบอย เมื่อวานรถขุดหน่อยเฮาอยู่ร่วมกันประมาณเกือบ10คันนะร่วมกับรถไถ งาน clearing นะครับเนาะ เมื่อวานเซลนกหยุดครับวันอาทิตย์ ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับโปรโมชั่นพิเศษสุดดาวต่ำ 7% ครับฟรี3เดือนฟรี PM Package อีก 2,000 ชั่วโมงนะครับวันที่9เดือน9ครับฟรี90วันเราจะก้าวไปด้วยกัน ให้รถขุดคูโบต้าไปขุดเงินขุดทองเข้าบ้านกันเถอะครับสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ